สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องกิ่งมีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะ ใครที่กำลังตามหาหรือว่าอยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะกับ Isuzu มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Active นะคะ สีขาวหน้าหล่อๆแบบนี้นะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นิดๆเท่านั้นเองนะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนค่ะ ทั้งโครงสร้างทั้งสมรรถนะในการขับขี่ เครื่องยนต์ พันเก้าร้อย ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ เป็นรุ่นที่น่าใช้นะคะ และน่าจับตามองมากๆเลยนะคะ เพราะเลขไมล์ใช้งานไปแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น รถปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะ คันนี้ใหม่มากนะคะ ใช้ไปแค่ปีนิดๆเท่านั้นเองนะ สนใจโทรหาน้องกิ่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ รถอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะ อยากจะเข้ามาดูรถที่ร้านหรืออยากจะให้น้องกิ่งนะคะ ส่งไฟแนนซ์ไปหาก็ add ไลน์หรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆนะคะ พี่ๆขานะ รุ่นนี้เป็นตัวโฉมใหม่นะคะ หน้าหล่อหน้าดุดันแบบนี้นะคะ กระจังหน้าแบบหล่อเทพเลย ไฟหน้านะเขี้ยวสามเหลี่ยมแบบนี้นะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light โคมไฟหน้าแบบใสๆสวยๆแบบนี้เลย รถไม่มีริ้วรอยตำหนิไม่มีรอยลักยิ้มหรือรอยแตกรอยร้าวนะคะ สีเดิมโรงงาน ไฟตัดหมอกจัดมาให้คู่หน้าเลยนะคะ ป้ายทะเบียนกรุงเทพพร้อมใช้งานเลยคันนี้ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แจ้งโอนปลายทางได้เลยนะ และก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เซ็นเอกสารให้ ถ้าใครอยากที่จะจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้านนะคะ น้องกิ่งนะ ดูแลบริการได้เต็มที่เลยนะในเรื่องของโครงสร้างนะคะ แน่นอนว่าเพชรยนต์ของเราเนี่ยมีการรับประกันโครงสร้างมาอยู่แล้วนะ ทั้งพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำรถกับสีเปลี่ยนเครื่อง รถเล่มชำรุดสูญหายนะคะ ถ้าตรวจพบตรวจเจอเนี่ยเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอ่ะดูที่ฝั่งแก้มด้านข้างกันใกล้ๆนะคะ เส้นสายเหลี่ยมสันนะคะ ช่องไฟสม่ำเสมอนะ สวยๆคมๆชุดแก้มด้านข้างไม่มีบุบนะคะ รอยลักยิ้มแทบจะไม่มีเลยคันนี้นะใหม่มากสวยมาก แล้วใส่แม็กลงล้อมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ไม่ต้องไปใส่ไม่ต้องไปเสียเงินทำอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะคันนี้เขาจัดมาให้แบบหล่อๆดุดันแบบนี้ ยางใหญ่ๆ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ ดอกยางเหลือเต็มเหลือแน่น ยางไม่มีฉีกขาดไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ โครงสร้างตัวโช้คนะคะ ไม่มีรอยเปลี่ยนรอยถอดนะ สวยมากนะ กระบอกโช้คนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมต่อหรือว่าคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึม สวยเดิมทั้งคันคันนี้นะ เกรด A แน่นอน ไม่ใช้งานแค่ สี่หมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นค่ะ รถปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ หาใหม่กว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ รถมือสองคุณภาพเกรด A ประตูไม่มีเปลี่ยนแปลงแผงมานะคะ นี่คือสภาพสวยสภาพเดิมเลย รถยังปรับสภาพไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้แค่ล้างทำความสะอาดไว้เบื้องต้น อยากจะเข้ามาลองรถมาทดลองขับนะ มาหาน้องกิ่งได้ที่ร้านได้เลยนะคะ อยู่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก กรุงเทพ แผงบันไดด้านข้างนะคะ เส้นสายตรงๆแบบนี้นะคะ ไม่มีแตกหักแตกร้าวนะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ ประตูก็ไม่มีตกร่องตกขอบ เหลี่ยมสันช่องสายนะคะ ช่องไฟสภาพสวยๆเดิมๆเลย ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะคะ คันนี้แค่ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลยนะคะ รถปีใหม่มากนะ และติดฟิล์มให้แล้วด้วย รถสวยพร้อมใช้เลยคันนี้ แล้วตัวเบาะภายในนะคะ เบาะจะเป็นสีน้ำตาลกาแฟนะคะ ซึ่งเบาะสีนี้สวยมากนะคะ จะได้เบาะสีนี้เฉพาะรุ่นโฉมใหม่เท่านั้นนะคะ ที่เป็นตัวใหม่แล้วนะ เผื่อใครที่เบื่อเบาะดำนะคะ ไม่อยากได้เบาะสีดำก็ลองดูที่คันนี้ได้เลยนะ ราคานี้นะคะจัดไฟแนนซ์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กับเศษหลักร้อยเท่านั้นเลยนะ ใหม่มากดูจอยังไม่ได้แกะพลาสติกครอบเลยนะคะ แล้วจอได้แบบจอขนาดใหญ่มาด้วยนะ ระบบแอร์แบบอนาล็อกพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ที่เป็น ถุงให้แบบนี้นะคะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้นะ ระบบออปชั่นฟังก์ชันการใช้งานมีมาให้แบบจัดเต็ม เป็นรุ่นเริ่มต้นก็จริงนะคะ แต่จะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ เพราะราคาอยู่ในเรทที่จับต้องได้และเรทผ่อนไม่ได้สูงจนเกินไป สมรรถนะในการขับขี่ช่วงล่างดีเยี่ยมเลย เครื่องยนต์ทนๆนะคะ เป็นเครื่องพันเก้าบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะ ออกต่างจังหวัดได้สบายๆ ด้านข้างขอบแผงประตูเขาหุ้มด้วยเบาะ หนังสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกับเบาะมาให้เราด้วยนะ สภาพสวยนะ รอยเย็บรอยตะเข็บไม่มีปรินะคะ ยางไม่มีกรอบเลย ส่วนขอบประตูนะ ยางขอบประตูไม่มีฉีกมีขาดนะคะ รอยเม็ดอาร์คก็เห็นได้ชัดเจน กับราคาที่ลูกค้าต้องจ่ายใน แปดแสน กว่าบาทเนี่ย น้องกิ่งมองว่าคุ้มมากเลยนะ ดูความใหม่ความงามของคันนี้นะ ส่วนคราบนะคะ เล็กๆน้อยๆให้ช่างปรับสภาพให้ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหาเลยนะ เราดูกันที่โครงสร้างกันก่อน เพราะเพชรยนต์เราการันตีเรื่องโครงสร้างนะคะ มีการตรวจ inspection ให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการด้วย ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ เรามีช่างตรวจเพื่อเป็นการการันตีไม่ใช่ช่างเพชรยนต์นะคะ ช่างที่เราจ้างตรวจจากด้านนอกเลยนะ ระบบสากลนะคะ มีใบเซอร์ตรวจเช็คให้เลย เบาะสภาพสวยตึงใหม่สวยๆสดๆแบบนี้นะคะ กลิ่นเบาะยังอยู่อยู่เลยคันนี้นะ แล้วหัวหมอนมีมาให้ครบทุกที่นั่งมีที่วางแขนพักแขนให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ นะ มีช่องเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย หนังไม่มีแตกไม่มีกรอบนะคะ มีช่องอ่าตัวปลั๊กจุดบุหรี่ให้ด้านหลังนะคะ เผื่อต้องการเชื่อมปลั๊กหรือว่าอะแดปเตอร์ต่างๆนะ พรมกระดุมเขาก็มีมาให้เช่นเดียวกันให้ไปแบบนี้ทั้งคันเลย นะ ตรงเสาด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะ สีเดิมโรงงานเลยคันนี้ ใหม่มากสวยมาก ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน กว่าเท่านั้น แล้วล้อแม็กก็ใส่มาให้แล้วด้วยนะคะ สวยใหม่เลยยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคันนี้นะ ยางมาติดรถเลยแล้วพอเป็นรถที่สภาพพร้อมใช้นะ ในทุกๆจุดนะ คัสซีไม่มีคดไม่มีเชื่อม คานเดิมตรวจเช็คสำเนาได้นะคะ เรามีเล่มให้พร้อมโอนเลยเผื่อลูกค้าคนไหนอยากจะจบสดไม่อยากผ่อนไฟแนนซ์นะคะ ก็คุยราคากันได้เลย นะท้ายไม่มีรอยยุบรอยบุบค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าว บอกเลยคันนี้ว่าเป็นรถสวยสภาพพร้อมใช้นะ ใครหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง ต้องคันนี้เลย ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินหลักล้านในการซื้อใหม่นะคะ เก็บเงินไว้ใช้หมุนในครอบครัว หรือว่าเอาไว้ใช้ในธุรกิจส่วนตัวได้เลย พื้นที่กว้างๆนะคะ พรมกระดุมมีมาให้ทุกตำแหน่งเลยนะ วางของสัมภาระได้แบบล้นๆเหลือๆนะคะ เบาะแถวหลังนะคะ นั่งได้อีกสองที่นั่งก็สามารถดึงขึ้นมาได้นะ ก็ยังเหลือพื้นที่ให้เราวางของตรงนี้ได้อีกกว้างด้วย หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆนะ ท้ายไม่มีการเปลี่ยนการถอดนะคะ เนี่ยอย่างรอยคราบดินคราบสกปรกพวกนี้นะคะ เดี๋ยวให้ช่างเขาเก็บทำความสะอาดให้นะ สภาพโช้คก็ไม่มีรอยหัก นะสวยทุกจุดคันนี้ ใครที่กำลังตามหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ลองมาดูที่เพชรยนต์ก่อนเพราะเรามีรถให้เลือกดูเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ คันได้สำหรับ Isuzu มิว เอ็กซ์ รุ่นเดียวเลยนะ และเป็นสีขาวเนี่ยให้เลือกได้แบบจุใจเลย รถสวยรับประกันโครงสร้างทุกคันนะคะพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเนี่ยไม่มีแน่นอน มาลองขับลองนั่งได้เลย ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจไปนะคะ น้องกิ่งมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เซ็นเอกสารให้นะทำอาชีพอะไรรายได้เท่าไหร่นะคะ หรือมีติดอะไรมาหรือว่าไม่มั่นใจในเครดิตของตัวเองก็สามารถตรวจเช็คได้ เรามีการเช็คเครดิตให้ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ มั่นใจก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะพื้นที่นะคะในห้องผู้โดยสารกว้างขวางมากๆนะ รองรับได้ทั้งครอบครัวค่ะเจ็ดคนเนี่ยนั่งสบายๆเลย กับคันนี้นะนะคะ โครงสร้างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหัวน็อตทุกจุดไม่มีรอยแกะรอยขยับ ในเรื่องของการซื้อรถมือสองนะคะออปชันน่ะพี่ๆน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะว่าเขาใช้งานยังไง แต่ของเรานะคะเป็นรถมือสองก็อยากให้เน้นดูในเรื่องของโครงสร้างนะพี่นะ เพราะว่าบางคนยังไม่ค่อยมั่นใจในการเช่าซื้อรถมือสองสักเท่าไหร่นะคะ นี่คือการการันตีให้น้องกิ่งมีทั้งช่างตรวจ มีทั้งใบเซอร์ออกให้ แล้วไฟแนนซ์ที่เป็นระดับท็อปเกรดของทุกธนาคาร ดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะ ใครที่อยากผ่อนระยะสั้นน้องกิ่งมีแคมเปญให้นะคะ สาม ปีดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เครดิตดีมาหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ แทบจะถูกกว่าป้ายแดงเลยในเรื่องของดอกเบี้ยนะ เงื่อนไขนี้นะคะมีแคมเปญพิเศษส่งท้ายปีนะ ถ้าใครอยากจะออกรถเนี่ยไม่ต้องรอช้าเลยนะ โทรหาน้องกิ่งที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง หรือแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้สำหรับวันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนฝากไว้ด้วยกับ Isuzu มิว เอ็กซ์ รถเจ็ดที่นั่งคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นิดๆเท่านั้นนะคะ ขอรายได้ สอง เท่าของค่างวด กับราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Isuzu มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Active คันนี้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ